ก็สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวแผน 5-2-3 นะ ก็จริงๆอัดไว้นานแล้วครับ คือวันที่รีแรงนะครับสังเกตได้จะเหลือน้อยกว่า 1 วันเลยนะครับ แล้ววันต่อมาก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูแท็กติกกัน ก็มาดูแผนกันนะครับ ตัวกองหลังตัวสุดท้ายเนี่ย ผมปรับเป็นตัว sweeper นะครับ เพราะว่าเอาไว้กันพวกที่โยนข้ามหัว คือโอเคมันบางคนที่เขาใช้หลัง 5 กันส่วนใหญ่จะปรับเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือว่าแล้วแต่บางคนก็อาจใช้ sweeper นะครับ คือต้องบอกก่อนว่า ตัวเซนเตอร์แบ็กเนี่ย ถ้าเราปรับใช้เนี่ยโอเค มันจะป้องกันการระยะยิงไกลใช่ไหมฮะแต่มันก็ไม่มีค่าถ้าเกิดว่าเราปรับตัว RCB แล้วแล้วตัว LCB แล้วนึกออกป่ะครับ คือเหมือนว่าเรามีตัวเซนเตอร์2ตัวไว้คอยวิ่งเข้าไปบล็อกได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว sweeper ผมว่ามันค่อนข้างที่มีประโยชน์กว่านะครับ หมายถึงว่าในแง่ของการ เวลาที่เขากันเขาตักข้ามหัวเนี่ย ผมแบบเซ็งมากเซ็งเซ็งจริงๆถ้าเกิดใครโดนจะรู้นะ แล้วก็ แบ็กสองฝั่งเนี่ย ผมปรับเป็น วิงแบ็กทั้งคู่นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ต้องการที่จะแบบอุดแบบโอ้แบบเต็มที่ปรับถึงขั้นแบบปรับเป็น LCD เอ้ยเป็น LB อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่ขนาดนั้นคือเรา เกมฟุตบอลยังไงเราก็ต้องบุกซึ่งแผนนี้มันบุกและยิงง่ายแต่ถามว่าทำไมถึงเล่นหลัง 5 เพราะว่าผมคิดว่าหลัง 5 แผ่นนี้มัน ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมานะ ผมว่าตามความเข้าใจผมนะความรู้สึกเนี่ย โกแผ่นนี้มันค่อนข้างที่จะ โอเครู้อยู่แล้วว่าโง่ใช่ไหมฮะแต่ว่าหลังจากที่เปิดเซิร์ฟมาใหม่เนี่ยที่หลังจากที่ปิดไปนะครับปิดไป 3-4 วันเนี่ยนะ โกค่อนข้างที่จะเหนียวขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจหลายคนเดี๋ยว ลองคิดดูแล้วกันนะครับแต่ว่าผมว่าโกเหนียวขึ้นเนี่ยแล้วหลัง 5 เนี่ยมันทำให้เรายืนแน่นแล้วก็แบบทำให้เขาไม่มีโอกาสที่จะแบบ เข้าเกมได้ง่ายมากขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะเจอคนเก่งๆที่เขาเจาะทะลุนี้ก็แล้วแต่นะครับไม่ใช่หมายถึงว่าคุณเล่นหลัง 5 แล้วคุณจะไม่โดนยิงประตูนี่มันก็ไม่ใช่นะครับ คือ มาเข้าเรื่องกันที่ LW แล้วก็ RW นะครับที่ปรับอย่างนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าให้มันขึ้นไปเติมเกมบ้างหมายถึงว่าให้ชิ่ง 1-2 กับตัว CDM หรือว่า ตัว RDM อะครับแล้วคือขึ้นไปปีกอาจจะขึ้นไปโยนบ้างหรือว่าแต่จริงๆหน้าที่หลักเนี่ยก็คือว่าขึ้นไปแค่ประมาณกลางสนามเนี่ยครับแล้วก็ต่อคอยขอบอลให้เพราะว่าอะไรอย่างที่เห็นคือว่ากลางเราจะไม่ค่อยมีนะครับคือเราจะแบบไปปาดเข้ากลางแล้วที่จะออกซ้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ไงคือเราต้องแบบ เริ่มเกมจากแบ็คแล้วก็ขึ้นจาก CDM อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นปีกไปเดี๋ยวผมจะไล่ทีละ step step แล้วกันนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ ทางด้านของ CDM เนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วคอยมาที่เก็บกวาดอะไรเงี้ยครับก็มันก็ไม่มีอะไรพิเศษอยู่แล้วแต่ที่พิเศษก็คือตัว RDM ที่ผมเซตไว้ครับจริงๆตัวนี้ผมเนี่ยจะปรับเป็นตัว CM เนี่ยมันก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะเดี๋ยวให้ดูการบุกก่อนเพราะว่า CM เนี่ย มันก็คอยเชื่อมเกมได้ไงคือเราไม่รับจ๋าใช่ป่ะล่ะเราก็คอยเชื่อมเกมได้แบบคอยให้แบบ2-3ตัวนี้โยนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เนี่ยที่ผมปรับเป็น RDM เพราะว่า ผมมั่นใจว่ามันจะเล่นเกมรับได้ดีกว่าคือเหมือนมันจะกวาดทั่วมันจะกวาดแถวๆนี้บริเวณทั้งที่จริงๆตำแหน่งอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยเวลาผมเล่นจริงเนี่ยผมจะกวาดทั่วมาเนี่ย ครับผมแล้วก็มันจะเป็นตัวที่ขึ้นมาเติมยิงไกลได้ค่อนข้างดีคือเดี๋ยวไฮไลท์จะมีให้ดูแล้วว่าตัว RDM เนี่ยจะขึ้นมายิงคือยิงไกลเกือบตลอดนะครับเพราะว่า ผมปรับให้เป็นบุกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าผมที่สังเกตเนี่ย คือถ้าเกิดว่ากองหน้าเราไม่ คือไปจนสุดฝั่งของเขาแล้วเนี่ยแล้วเรามันตันนะฮะ คือส่งย้อนกลับมาเนี่ยมี RDM คอยยิงไกลแน่นอนครับมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัว LS เนี่ย ตัว RS เนี่ยขออภัยนะครับคือที่ปรับไว้อย่างเงี้ยเป็นตัวทีเด็ดเหมือนกันคือว่าเอาไว้ให้ตัว LW เนี่ยโยนข้ามหัวถ้าเกิดใครไม่มีตัว LW เป็นตีนซ้ายนะครับก็สามารถที่เราจะปรับเป็นเล่นตัว RW นะครับแล้วก็เป็นตีนขวาแทนแล้วก็อาจจะโยก LS เนี่ยมาเป็นRS เนี่ยมาเป็น LS นะครับ อย่างเงี้ยฮะ แล้วทีนี้เนี่ย ที่ผมบอกว่าให้โยนตัวนี้ก็คือตรงนี้ก็เอาคือเอางี้ก่อนดีกว่าคือว่าการเข้าทำในแผนเนี่ยนะครับมันจะมี3รูปแบบก็คือ คุณจะสามารถที่จะต่อบอลชิ่งเข้าไปก็ได้คืออาจจะเคาะรอคอยโอกาสเรื่อยๆแล้วก็จะมีกองหน้าหรือ LS เนี่ยที่แบบกระชากหนีหลุดหรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเขาโน้มเข้ามาฝั่งขวาเยอะเกินไปเช่นว่าคุณต่อบอลอยู่ฝั่ง สองตัวเนี่ยก็คือลุ้นกับเดิร์กเขาเนี่ยต่อบอลกันอยู่ปุ๊บ แล้วตัวนี้ก็จะสอดขึ้นไปซึ่งตรงนี้มันจะโล่งครับซึ่งแบ็คเนี่ยเขาเหมือนถ้าเกิดคนที่เขากดสี่เหลี่ยมแช่หรือว่าอะไรเงี้ยคือเขาจะแบบ เข้ามาบีบคุณอะไรเงี้ยตรงนี้มันจะโล่งคุณสามารถที่จะแบบยิงตัวนี้แล้วแบบแทงสามเหลี่ยมต่อให้ตรงนี้ได้ครับลองดูมันมีหลายๆรูปแบบครับ <coughs> ขออภัยครับแล้วก็ การเข้าทำที่ผมบอกการโยนนี่คือทีเด็ดก็คือหมายถึงว่าคุณถ้าเกิดคุณแบบตันแล้วคุณไม่รู้จะทำอะไรแล้วไง คือคุณก็สามารถที่จะให้ดาราคอตาเนี่ยวิ่งฉีกขึ้นไปแล้วโยนเนี่ย LS เนี่ยคือตัวทีเด็ดเลยคือว่า มันจะวิ่งอยู่ขอบเนี่ยมันจะคอยโหม่งตลอดครับมันจะเป็นตัวที่โหม่งมากกว่า ST อีกนะครับคือตัว ST เนี่ยเป็นเอาไว้คอยพิงบอลเฉยๆตัวกระชากหนีขึ้นทำประตูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวโหม่งจริงๆเนี่ยคือตัว LS นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยRS เนี่ยควรเป็นนักเตะที่มี power header นะครับ แล้วก็มีจัมป์กับ head นี่ค่อนข้างสูง นะหรือถ้าเกิด อาจจะเป็นแต่ว่าถ้าเกิดแบบดีๆหน่อยนะก็แบบโรนัลโดหรือเปล่าผมว่าผมชอบนะเพราะว่าแบบมันเอาไว้กระชากได้ด้วยอะไรเงี้ยไม่แค่โหม่งอย่างเดียวคือเราไม่ได้กะแบบมาโหม่งเดียวถ้าเกิดโหม่งเดียวผมก็คงใส่ลูกาโทนี่ไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบให้แบบมันกระชากหนีได้ด้วยอะไรเงี้ยครับแต่หลักๆก็คือจะโหม่งได้ แล้วก็การยิงไกลก็เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็พูดไปแล้วเนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูแท็กติกกัน แท็กติกก็อย่างที่บอกนะครับ ความเร็วเกมเนี่ย จะเล่นกันเป็นเร็วแบบ คือมันต้องดูตัวทีมก่อนอย่าง ID เนี้ยเป็น ID ไก่ผมใช่ไหมครับ มันก็จะแบบไม่ตัวนักเตะก็ถือว่าไม่ใช่แบบระดับท็อปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องค่อนข้างที่เล่นช้าหน่อยนะฮะคือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเร็วเร็วคือถ้าเกิดเป็น ID หลักผมเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ 8 นะครับ ก็คือว่าแบบมันจะสามารถนักเตะที่มันมีความสามารถเยอะกว่าเนี่ยมันก็จะเล่น บอลเร็วได้ดีกว่านักเตะที่แบบ ความสามารถน้อยกว่านะ อันนี้คือตามความเข้าใจผมนะครับ ซึ่งผมลองแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คือให้ผมมาปรับ 8 เล่นตัวนี้มันไม่เข้ามือคือไม่ใช่ มันต้องลดลงมาหน่อยครับ เพื่อให้เข้ากับทีมของเราอะไรเงี้ย คือก็ลองไปปรับดูว่าทีมของเรามันเป็นแบบไหนนะครับ ส่งบอลนี่เป็นแบบส่งลูกผสมเลยครับ คือเราเล่นทั้งโยนทั้งสั้นอยู่แล้ว ทีมตำแหน่งนี้ก็เป็นอิสระเลยครับ เพราะว่าเรามันมีตำแหน่งตายตัว คือเราหมุนได้หลายรูปแบบอะไรเงี้ยครับ มันจะดีกว่าที่แบบเรามายึดตามแผน ซึ่งเขาจะแบบดักบอลเท่านั้นเฮ้ยไอ้นี่มันจะออกซ้ายนี่คือมันจะโยนนี่หว่าเฮ้ยมันจะไม่ตัดเข้าในนี่หว่า คือพยายามแบบ อย่าให้เขารู้ว่าเราจะเล่นบอลสไตล์ไหนครับ คือผมทำให้มันมีแบบการบุกในหลายรูปแบบ เพื่อที่ว่า ถ้าเราโยนอย่างเดียวเนี่ยเขาก็รู้แล้วเขาก็แบบมาปิดออกข้างไม่ให้เราโยนอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบ เหมือนจะโยนแต่เราตัดเข้าในแล้วส่งตัวนี้แล้วยิงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะแบบเฮ้ยมันเขาก็จะระแวงแค่พอนี้ครั้งหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเราบอลได้อยู่ที่ดาราคอต้าเนี่ยสมมตินะ เขาก็จะแบบลังเลแล้วว่าเราจะปาดเข้าในหรือว่าเราจะแบบ โยนเข้าไปโปด วิ่งเข้าไปโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันก็เป็นแบบแท็กติกอย่างนึงที่หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เกมรุกนี่เล่นแบบเสี่ยงไปเลยครับ เพราะว่านักเตะมันจะวิ่งทำทางได้ดีกว่านะตามความคิดผมนะครับ แล้วก็เปิดบอลกับการเข้าทำเนี่ยคือผมไม่ได้เก่งขนาดที่แบบจะบอกทุกคนได้ว่า ถ้าเกิดคุณเล่นแบบนี้ คุณต้องเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ผมไม่ได้เก่งขนาด คนที่เขา cast เกมดังๆอะนะ ก็คือ เขาเข้าใจเนี่ยคือเปิดบอลลูกผสมเนี่ย ก็ ผมเนี่ยที่ปรับอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าผมเล่นแบบบอลสองรูปแบบมาอย่างที่ผมบอกผมจะโยนใกล้โยนไกลก็ได้อะไรเงี้ยคือ โยนเป็นกอล์ฟข้ามหัวแบบโยนชิปข้ามหัวอะไรเงี้ยซึ่งบวกกับเสี่ยงด้วยแล้วเนี่ย มันทำให้แบบ จังหวะมันดีกว่านะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องเกมรับเนี่ย คือต้องบอกก่อนเลยว่า ให้ถนัดใครถนัดมันดีกว่านะครับ คือหมายถึงว่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นการเข้าบีฟได้เก่ง ก็คืออาจจะเป็นแบบ แรงกดดันเนี่ยคือ press แบบสูงๆเลยอ๋อว่าเจอ gegenpressing เลย หนักๆเลย บางคนเนี่ยอาจจะเล่นแบบ การคืนแต่ว่ายืนคุมโซนหรือว่าการดักบอลเนี่ยได้ดีกว่า คือการใช้ AI ในการเข้าช่วยไล่แทน แล้วก็เราเนี่ยเป็นตัว คิดว่าไปดักตัวที่คิดว่าเขาจะส่งมาตัวนั้นนะครับ มันแล้วแต่คนเนี่ยนะ ก็ลองปรับตามสไตล์ของที่แบบ ที่เป็นขนาดดู ซึ่งมันบอกไม่ได้จริงๆ จุดนี้ <laughs> มันไม่สามารถถ้าเกิดแบบบางคนเล่นเหมือนผมเนี่ยปรับกองหลังรับเหมือนผมเนี่ย แต่ไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่มึงแบบ ไม่เห็นเข้าไม่แซะบอลไม่อะไรอย่างนี้เลยวะอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนอาจเล่นสี่เหลี่ยมค้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูสไตล์ของตัวเองก่อนก็บอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่า เราก็มาดูไฮไลท์กันนะครับ เนี่ยก็คืออย่างแรกๆก็จะเป็นการต่อบอลก่อนนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่านักเตะจะวิ่งขึ้นมาทำทางแล้วก็ปาดง่ายๆนะครับลูกอย่างนี้ ต้องเรียนตามตรงว่าคลิปนี้ผมอัดไว้ค่อนข้างที่จะ นานแล้วนะครับ แล้วก็มา edit เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันเป็น คือผมอัดวันสุดท้ายเนี่ยตั้งใจจะลงไว้ว่าวันที่ re-ranking นะครับ ตั้งใจว่าจะลงวันนั้น ทีนี้เนี่ยติดปัญหาหลายๆอย่างก็ยังทำไม่เสร็จโน่นนี่นั่นก็เลย ไมค์มีปัญหาทุกนี้ยังมีไมค์ยังมีปัญหาอยู่ก็เลย โอเค เดี๋ยวค่อยลงก็ได้แล้ว คือมันก็ ไอตอนที่อัดเนี่ย มันขึ้นดาวทองอะฮะ แต่ว่าพอ re-rank เนี่ยก็ อาจจะเห็นว่าคลิปตอนแนะนำแท็กติกเนี่ยผม เป็น สีทองอะนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะมาว่าเรื่องนี้ต่อ ก็คือ เนี่ยอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ไปก็คือการชิ่งเนี่ยครับก็คือเนี่ยนะอย่างที่ผมบอก LW จะวิ่งสอดขึ้นมา แล้วก็มีทางเลือกเยอะแยะแล้วครับ ในการทำประตู ไม่จำเป็นที่ต้องโยนอย่างเดียว นี่ตักข้ามหัวลูกนี้ครับ เหมือนไทเกอร์ Wood เลย คือแบบผมเห็นคนเล่นลูกอย่างเงี้ยกลับเริ่มคือมันเริ่มกลับมานะลูกหยอดข้ามหัวลูกอะไรเงี้ย บางทีนึกว่าแบบสตีเฟน Curry มาเองแบบโอ้โหชูต3ดาวแล้วก็เนี่ยการยิงไกลที่ผมบอกครับตัว RDM แต่ว่านี้เป็นตัว CDM ใช่ไหมเอ่ย คือที่เราปรับ CDM RDM เนี่ยไม่ใช่ให้มันวิ่งรับอย่างเดียว คือให้มันสอดขึ้นมายิงไกลได้ด้วยครับ เนี่ยฮะ ไม่คือมันไม่จำเป็นที่แบบเราต้องแบบว่ามารับจ๋าอะไรเงี้ย ลองพยายามแบบ ดูเพื่อนรอบๆด้วยครับว่ามีตัวไหนที่มันจ่ายได้ก็จ่าย แล้วก็มาเดี๋ยวดูการเล่นแบบโยนนะเนี่ยผมบอกขึ้นบอลทาง LW แล้วก็โยนมาให้ตัว LS จะเข้าไปหม่งอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ลูกมั่วๆหน่อยก็คว้าบอลได้ก็ยิงเข้าไป <laughs> แล้วก็ โอเค เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อน คือจังหวะ โยนอีกแล้วเหมือนไทเกอร์ Wood แล้วซิจะหม่งไม่เข้าใช่ไหมอ๋อเต็มเข้านี่นะลูกนี้ เดี๋ยว พอท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเกมรับแล้วกันเดี๋ยวคือจังหวะอย่างนี้เราให้มาดูแบบการทำประตู หรือว่าแนวทางในการวิ่งไลน์ก่อนอะไรเงี้ยครับ เนี่ยคือ ST มันจะมีหน้าที่แค่ไม่ถ้าเกิดว่าไม่ พิงบอลก็จะวิ่งสอดขึ้นไป เหมือนที่เราปรับเสียงไว้สูงๆครับนักเตะมันจะวิ่งแบบเหมือนว่าผมว่าถ้าเกิดปรับเสียงสูงวิ่งหาช่องสังเกตว่าเนี่ยโกเมจะวิ่งหาช่องแบบวิ่งสอดตลอดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นแล้วสำหรับพวกแบบนักเตะอย่างเช่นแบบ อูบาเมยองที่ราคาแรงๆอะไรเงี้ยโหวิ่งเร็วๆแต่ว่า มันก็แล้วแต่ว่าคนจะถนัดอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยครับ คือช่วงหลังนี้ก็จะให้ดูบอลโยนนะครับว่า มันทำได้หลายรูปแบบนะไม่แบบเขาทำแบบได้แบบเดียวอะไรเงี้ยครับ นี่ลูกนี้ใส่ได้ไงนะเนี่ยน่าเข้า แล้วก็ถึงเกมรับเนี่ยคือเราพยายามวิ่งแบบ ดักทางบอลเขาอย่างที่ผมเล่นก็คือจะ R2 แบบคอยดักทางบอลเขามากกว่าอะไรเงี้ยแล้วจะเอา AI วิ่งเข้าไปช่วยหรือถ้าเกิดแบบบางทีเราหัวร้อนแล้วก็วิ่งเข้าแบบต้องดูว่าเขาอะจังหวะเขาแบบเก่งแค่ไหนคือตัวเขาเองอะเก่งหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ เราถึงจะแบบ รู้ว่า เราต้องเล่นกับเขายังไงอะไรเงี้ย ก็เป็นประมาณนี้ลองดูคร่าวๆในเกมรับดูครับเนี่ยแล้วก็อย่างตอนเลยจังหวะเขาจังหวะเนี้ยเขาจะกระชากเราก็ คอยบังบอลยืนคอยบังบอลดีกว่าไม่ต้องเข้าพรวดหรอกโอเคอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับเกมรับก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การรีวิวแผน 5-2-3 วันนี้เนาะก็ ยังไงถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนอะไรเงี้ยคือบางทีผมอาจจะมีปัญหาเรื่องไมค์จริงๆนะครับคือก็เข้าใจอยู่ว่าบางทีมีบางช่วงที่มันแบบเบาหรือว่าบางช่วงที่มันแบบชัดอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรที่เสียงตัวเองหรือเปล่าที่พูดเร็วไปอะไรเงี้ยยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะค่อยๆปรับปรุงดูแล้วกันนะครับ โอเคเนาะก็ยังไงก็ จบแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ